การแขวนคอช่างไฟสองคนที่ประตูแดงคือชนวนเหตุความรุนแรงในเช้าวันที่ หก ตุลา สองห้าหนึ่งเก้า เรามารู้จักเขาสองคนกันค่ะ ช่างไฟสองคนนั้นนะคะคือชุมพร ทุมไมยและวิชัย เกศศรีพงษ์ศาค่ะทั้งสองคนนี้เป็นอดีตนักศึกษาวิทยาลัยเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือและก็เป็นพนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเขตนครปฐมค่ะเขาถูกฆ่าเพราะว่าได้ออกไปติดโปสเตอร์ต่อต้านการกลับมาของพระถนอมหรือว่าถนอมกิติขจรค่ะหลังจากที่ติดโปสเตอร์นั้นนะคะก็ถูกพบว่ากลายเป็นศพและถูกแขวนคออยู่ที่ประตูแดงค่ะจากการชันสูตรศพพบว่าช่างไฟทั้งสองคนนี้เนี่ยตายก่อนที่จะถูกแขวนคอค่ะนั่นหมายความว่าเขาตั้งใจเอาศพมาประจานและปัจจุบันนี้ก็ยังไม่สามารถที่จะจับคนก่อเหตุนี้ได้ค่ะเวียนเลือกภาพนี้มามันเป็นภาพที่เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะคะโครงการบันทึก หก ตุลาได้ทำการเคลื่อนย้ายประตูแดงมาเก็บเอาไว้เพื่อจะมีการจัดทำพิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับ หก ตุลาต่อไปในอนาคตค่ะ ภาพชายที่ถูกแขวนคอที่ประตูแดงมักจะไม่ได้โด่งดังหรือว่าเป็นภาพจำเท่ากับชายที่ถูกแขวนคอที่ต้นมะขามหรือว่าพี่วิชิตชัยอมรกุลที่เวียนได้กล่าวไปก่อนหน้านี้นะคะหลังจากนั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะได้มีการจัดทำสารคดีเรื่องสองพี่น้องไปสัมภาษณ์ครอบครัวของช่างไฟสองคนนี้ค่ะเขาบอกว่าสองคนนี้เนี่ยเป็นความหวังของครอบครัวเพราะว่ามาจากต่างจังหวัดแล้วก็เป็นคนที่เรียนเก่งทั้งสองคนเป็นที่รักของครอบครัวแล้วก็เพื่อนบ้านในชุมชนมากๆครอบครัวทั้งสองนี้ไม่เคยเจอกันมาก่อนค่ะหลังจากที่น้องชายถูกแขวนคอที่ประตูแดงแต่ว่ามาเจอกันครั้งแรกในสารคดีเรื่องสองพี่น้องทั้งสองได้พูดคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนกันว่าเรื่องราวของน้องชายตอนที่มีชีวิตเนี่ยเป็นยังไงความดีอะไรที่พวกเขาจดจำได้พี่ชายของชุมพร ทุมไมยหรือว่าชายในภาพนะคะบอกว่าหลังจากการตายของน้องเนี่ยเขาอ่านหนังสือพิมพ์ทุกฉบับตลอดสองปีเก็บหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับการตายของน้องไว้ทั้งหมดในสารคดีสองพี่น้องนะคะเราก็จะได้เห็นบรรยากาศแล้วก็เรื่องราวที่พวกเขาระลึกถึงน้องชายที่จากไปของเขากันค่ะเวียนแนะนำให้ไปดูสารคดีเรื่องนี้มากๆนะคะเพราะว่าเราได้บอกเล่าแง่งามความเป็นมนุษย์ของชายทั้งสองนี้ค่ะการตายของช่างไฟทั้งสองคนนี้นะคะเป็นหนึ่งในฉากการแสดงของนักศึกษาธรรมศาสตร์ค่ะซึ่งการแสดงครั้งนั้นได้นำไปสู่การสังหารหมู่ในเช้าวันที่หกตุลาเดี๋ยวเวียนจะเล่าในคลิปต่อไปค่ะ